ครับสวัสดีครับ สวัสดี ตอนสายๆครับ วันนี้เนี่ยฮะออกกำลังกายไก่หนุ่มนะครับ ของผมหนุ่มจริงๆครับตอเดือยแบบ ตอดุ่มๆเลยนะครับ ทั้งสองตัวเลยครับอันนั้นจะแสนล้านนะครับ อ่าอันนั้นจะแสนล้านก็กำลังออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ น่าจะได้เห็นเหลี่ยมลีลานะครับ แต่ตอนนี้เจ้า อันนี้สิบแสน อ่า อันนี้เทาสิบแสนนะครับ อันนั้นเจ้าแสนล้าน อันนี้เทาสิบแสน นะครับ เนี่ย ก็ให้ออกกำลังกายนะครับ เทาสิบแสนผ่านมาแล้วสองยกนะครับ เจอไล่แข็งหนักเลยครับวันนั้น ปกติว่าจะอ่าไล่สักหนึ่งยกนะครับ แต่โอ้โห จิตพันนะครับ กลายเป็นสองยกนะ ผ่านมาได้นะครับ ครั้งหน้าเนี่ยโอ้โห ถือว่า ได้แข็งโป๊กเลยนะครับ เทาสิบแสน นะครับ ก็ ลอง ลองซ้อมลองเล่นดูนะครับ อ่าเทาอันนั้นเจ้าแสนล้านนะครับ เจ้าแสนล้านเนี่ยครับพามาดูใกล้ๆเจ้าแสนล้าน ความสวยของเจ้าแสนล้านนะครับ เป็นเยียนะครับ เป็นเยีย เนี่ย เป็นเยียโครงใหญ่มากครับ นะครับ ผม แต่น้ำหนักน้อยแต่โครงใหญ่นะครับ เจ้าแสนล้านนะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้เจ้าสิบแสนนะครับ เทาสิบแสนนะครับเนี่ยฮะ ก็แผลก็ กำลังขาวนะครับ